Love with you, love with you, feels so true.
Hello everyone, family trip is back. So I'm excited because it's gonna be like a nice chill quality time with my family. So let's go.
Love with you, feels so true, feels so new. Love with you, love with you. Every moment just me and you.
ฉันขำเนาะเป็นไบโพล่า
น้องรักกูไม่ขึ้น
นี่รีบรีบรีบเกาะกระแส
เออน่ารำคาญ
ตกลงเอาเป็นเอาข้าวอี
น่ารำคาญที่สุดอะอ้วน
กจานหนึ่งแล้วกันนะ
อร่อย อร่อย อร่อย
เฮ้ยเฮ้ยพ่อรีวิวป่ะ
นะ อร่อยจริง
แซ่บไหม แซ่บไหม
ๆ อืม อันนี้อร่อยแน่
ตอนนี้นะคะเราก็มาแวะกันนะคะที่แรกก็คือสวนดอกไม้ห้องแอร์ที่ระยองนะคะตอนเข้ามาค่ะเขาจะให้บัตร เรานะคะแล้วเราก็จะต้องติดไว้ นี่นะคะทางเดิน ไปสวนดอกไม้ร้อนมากจะไหม้ ยืนตรงจุดนี้ เขาก็จะมีสอน เป็นอันนี้เขาเป็นของปตท.นะคะทุกคน เป็นพลังงาน แล้วก็มี ห้องภาพยนตร์360องศา เดินด้วยทุกคน360องศาก็คือไม่ต้องกลัวบังกันนะคะ ไม่มีใครเลยด้วยซ้ำ สามารถตั้ง นี่นะคะทุกคน มันอยู่ในสวนอย่างนี้เลย มีน้ำตกแล้วข้างในก็จะเป็นพื้นที่แสดงดอกไม้เมืองหนาวนะคะเราจะเข้าไปดู คนเยอะมาก
นู่นน่ะนู่นว้ายพุง แพทเธอถ่ายรูปยังไง
มั่งเลย
นี่ไง มีวิดีโอ ต้นดอกไม้ เดินดูดอกไม้
นะ
สำหรับที่นี่นะคะ เขาเป็นอะไรแม่
ก็เป็นไอ้ที่เกี่ยวกับเขา ก๊าซธรรมชาติแล้วก็แบบว่าโซลาร์เซลล์อะไรอย่างเงี้ยคือในเนี้ยไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลยอ่ะเขาใช้
พลังงานแสงอาทิตย์
พลังงานแสงอาทิตย์พลังงานจากกังหันอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่
แอร์เย็นฉ่ำมากไม่ต้องเปลืองไฟด้วย
อันนี้เป็นของ
ดอกไม้ก็สวยมาก
ปตท.นะคะ เขาทำ
เย็นเฉียบ
คนเยอะ ขนาดวันนี้วันธรรมดานะ ต้องหามุมถ่ายรูปกันเอาเองนะคะทุกคน Outfit for today ถึงที่พักนะคะ ก็แปลว่าถึงเวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนชุดทำคอนเทนต์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดนะคะ แล้วก็เจอกันในชุดต่อไป แปลงร่างเรียบร้อยนะคะ มาในชุด บิกินี่สีสันสดใสเหมาะกับ น้ำทะเลของเรา โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เราทำคอนเทนต์อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะ
คนไอ้นี่อยู่นะค่ายประมงทั้งนั้นเลย
ออกไปกินข้าวเย็นกันนะคะ เดี๋ยวไปหาข้าวเย็นกินกัน เขามีไอติมหมูหยองไข่แดง ไอติมกะทิ น่าสนใจแล้วเราจะลอง
เฮ้ยน่าจะเป็นไข่สดไม่น่าเป็นไข่เค็มเลยแกมันไม่เอาไข่
มันเป็นเขาทำให้ได้แล้ว
อู่เดิมที่พ่อเคยเอาเบนซ์ไปซ่อม
เดี๋ยวแกพูดอันนี้ด้วยพูดด้วยว่าอะไรอ่ะ
ตรงวัดตน
อันนี้เป็นไอติมนะคะ ไอติมไข่เค็ม
เดี๋ยวอย่าพึ่ง
เอ้ย ไม่ใช่ ไอติมกะทิไข่เค็มหมูหยอง เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก ที่มันอยู่รวมกัน เดี๋ยวจะมาชิม
มันไม่เสี่ยงมันจะ
มันต้องกินพร้อมกันหรืออะไร
ตรงนั้น
ไม่ มันไม่ มันจะนั่นเลยนะ มันจะตามติดเลยนะ
ไข่เค็มมาก่อน
มันเป็นระบบล็อกอัตโนมัติอะ
ไอติม แล้วก็หมูหยอง
ไม่ให้วิ่ง
เดี๋ยวแป๊บปะ
โอ้ดูน้องกินน่ารักจัง
มันบอกต้องไปคีย์ลบ
อร่อยป่ะ
ต้องไปคีย์ลบไอ้นั่นนะ10,000 โล
เกินไป
อืม
บอกไม่ถูกอ่ะ แม่ชิมดิ น้องหนูกินน่ารักอะฮะ กินน่ารักมากเลยอะ แกะให้หน่อยดิ
ลองกินเลย
ไม่ เคยเห็นแต่ไข่แบบไข่
นี่รสบับเบิ้ลกัม
แล้วนี่ไข่อะไร
ไข่ดิบมาก
บ้ามีที่ไหนไข่ดิบ
ไข่แดงดิบเขาราดกับไอติม
ราดแล้วเขาจะคลุกคลุกคลุก
หรอ นั่นน่าจะมาตรฐานกว่าเพราะว่า มันเป็นบริษัท
อันนี้เป็น อะไรนะมะนาวแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะนาว อยากลองกาแฟพอ
แต่ว่าตัดออกเป็นมากกว่า
เปิดหน่อยว่าง
เออ
ไป ไปอาบน้ำได้แล้วน้องนี่กี่โมงแล้วนี่มันจะ9 โมงกว่าไม่ใช่หรอ ฝนตกนะ
แล้วทำไม
ต้องไปหาอะไรกินไง
ไม่น่าถึงขายดีเนี่ยเดี๋ยวจะโอ้ยถ้าเผื่อขายจะโปรโมทให้เลยนะคะเนี่ย
ทุกคนคะ ร้านนี้ร้านนี้
ขอบคุณค่ะ
ร้านนี้นะคะนี่เดี๋ยวหนูนี่
เจ๊หยง เจ๊หยงเจ๊หยงกับเจ๊มอส
เจ๊หยง ได้ค่ะ
ขอบคุณมากเลย น่ารักจังเลยอ่ะ น่ารักมากเลย
ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะถ้าใครแวะมาระยองนะคะมาร้านหลานเอกแล้วก็เลยมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะป้าเขาใจดีน่ารักมาก ร้านน่ารักมากค่ะทุกคน
ยิ้มยิ้ม สวยนะ
หลานม่าหลานม่า ข้างบนนะคะเขามีโซนแสดงงานศิลปะ แล้วก็จะเดินขึ้นไป โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จบทริปของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นทริปสั้นๆนะคะ ก็ยังไงนะคะ ถ้าทุกคนชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบาย